แล้วนี่ก็ยิงผิดมาไม่หยุดเลยนะ โอ้ย นี่นะทุกคน โอ้ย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  เอา ตาย เพื่อนมีที่ฮิวไหมเนี่ย เฮ้ย ดูจากท่าน่าจะไม่มีนะทุกคน โอ้โห หรือถ้ามีก็น่าจะไม่ตำเฮือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีทุกคนวันนี้ครับในช่อง God of Shadow อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ครับอยู่ในเกม Roblox Map Darkdriver นะทุกคน และเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะทำการผ่านด่านทั้งสองด่านนะทุกคน ก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยฮะ ก็ด่านทั้งสองด่านนะฮะทุกคนก็จะเป็นด่าน Dark Moon นะฮะ แล้วก็ด่าน อาราไดนะฮะส่วนตรงนั้นก็น่าจะเป็นด่านที่จะอัปเดตเข้ามาในไม่ช้านะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามารับ quest ก่อนนะทุกคน อ๋อแล้วก็ตรงนี้ฮะจะเป็นอาวุธนะฮะที่เราใช้เลือกใช้ได้นะฮะทุกคนก็ตอนนี้ผมมีเป็นปืน อันนี้อยู่แค่อันเดียวนะฮะ แล้วก็มีเป็นปืนพกอันนี้ แล้วก็ระเบิดฟองนี้ทุกคน ก็จะเป็น Figma Give กับ Figma Fall นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นระเบิดโยนส่วนนี้ก็จะเป็นระเบิดฮิวเลือดนะฮะกับชุบชีวิตนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวรับ quest ก่อนนะฮะ โอเค ทุกคน เขาบอกว่าให้ปลดปล่อย พระจันทร์แห่งความมืดนะฮะ Dark Moon นะฮะ เนี่ยทุกคนยานออกแล้วนะ ทุกคนก็ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ คนสร้างแบบนี้ก็น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่สร้าง map map นะ map ปาราฟิตนะทุกคน ก็ map ปาราฟิตที่เขาสร้างนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน ก็ อาจจะคาดหวังกับแบบนี้สูงนิดนึงนะ ทุกคน เขาบอกให้เราจัดการ Raptor Fiber นะฮะ ทั้งหมด 15 ตัวนะฮะทุกคน โอเคนะฮะนึงนะ เดี๋ยวผมปรับเสียงไปนะทุกคน โอเคก็แบบนี้เสียงค่อนข้างดังนะทุกคน โอเคฮะ ลงก็จะมีให้กลิ้งได้นะฮะ ก็ถ้ากลิ้งเนี่ย stamina ก็จะลดนะทุกคน ก็ถ้าเกิดเล่นในคอมเนี่ยก็ให้กดตัว Q นะฮะเพื่อกลิ้งแล้วก็ถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็จะมีปุ่มให้กลิ้งอยู่นะทุกคนนะ โอเค เอาไว้หลบพวกเลเซอร์นะฮะ ตอนมันจะยิงมาก็จะมีตามจะเลี้ยงแฝงนิดนึงนะทุกคน โอ้ยโอ้ย โหไม่ได้ทันดูนะฮะ โอเคทุกคน mission complete นะฮะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นระเบิดเติมเลือดนะที่ผมบอกนะทุกคนก็ถ้าเดินมากด E ตรงนี้ก็จะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนนะฮะ แล้วก็เติมเลือดได้ด้วย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราตามไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้ไปนะ กว่าจะไกลนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาและนาฬิกานะฮะเดี๋ยวเราข้ามกันไปเลยฮะ โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้ฮะเราก็ใกล้จะถึงแล้วทุกคน ตอนมาก็มีแกล้งเพื่อนนิดหน่อยนะโยนระเบิดไฟบ้างยิงบ้างนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะระเบิดเราเป็น แบบพิเศษนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนคือมีไม่จำกัดอะกระสุนก็ด้วยทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันเขียนอยู่ infinity เนี่ย ทุกคน เพื่อนก็เล่นกันอยู่นะโยนระเบิดไฟกันนะ เนี่ย ทุกคนผมไม่ได้แกล้งเพื่อนเลยนะเนี่ยเขาแกล้งกันเองผมไม่ได้แกล้งด้วยเลย แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้แกล้งนะผมโยนระเบิดเฉยๆให้เพื่อนไปถึงเร็วๆอ่ะผมโยนระเบิดให้เพื่อนกระเด็นไปเร็วๆ ไม่ได้แกล้งเลย จริง เลยนะทุกคน ถึงหรือยังเนี่ยโอเคทุกคนถึงแล้วนะเพื่อนทำ quest เสร็จแล้วตรงนี้ เนี่ยทุกคน รอบนี้มา30ตัวเลยเหรอ ถ้าตัวใหญ่จะกี่ตัวเนี่ย ถ้าตัวเล็กนี่ไม่ว่าเลยนะแต่ถ้าตัวใหญ่นี่คือแบบ โอ้ย หืมเนี่ยทุกคนตัวใหญ่ยิงเลเซอร์ได้อะ หลบไม่ทันนะทุกคน เนี่ยมาแล้ว โอ้เขียดตัวใหญ่ว่ะ แค่ตัวใหญ่ยังขนาดนี้ถ้าบอสจะขนาดไหนเนี่ยทุกคน ตัวใหญ่ยังมี skill เลย ถ้าบอสนี่ skill แบบโอ๊ย หืม ก็นึกว่าระเบิดฮิวเลือดโอ้ โหเลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้ว โอเคนะทุกคน ก็ชิวๆนะฮะใกล้หมดแล้ว เหลือตัวเล็กอย่างเดียวแล้วกับตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะ แล้วใครไปโยนระเบิดเติมเลือดตรงนั้นนะใครมันจะไปเติมได้อะ แล้วทุกคนครบแล้วนะฮะ ปิดปากท่านไหมเนี่ยต้องโยนระเบิดเข้าไปเหรอ อ๋อนี่ไง โอเคนะทุกคน mission complete ไปจุดต่อไปกันนะฮะ เราไม่ทำจุดนั้นก่อนแล้วค่อยมาจุดนี้วะ เดี๋ยวต้องถึงคนแรกต้องถึงคนแรก โอ๊ย เอาไว้ปักธงเหรอ เอ้า เอานึกว่าจบแล้วมีตัวอะไรเหรอ อ๋อบอสบอสยังไม่มาดีกว่า เนี่ยทุกคนเจ้าไฟเบอร์เล็กนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้มันจะมีอยู่3 skill หรือเปล่า น่าจะ3นะทุกคน เฮ้ยหรือว่า4เราจำไม่ได้ทุกคน ก็จะมีเป็น สะบัดหางนะทุกคน แล้วก็พ่นไฟแล้วก็ ตาเลเซอร์นะทุกคนเอ้ยเป็นไงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเดินด้วย มีเอฟเฟกต์เสียงเดินด้วยนะทุกคนถือว่าทำละเอียดมากนะ ให้ทุกคนเพื่อนรอบแล้ว ทุกคนผมรู้สึกว่ามันเลเซอร์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เลือดเหลืองอะ เลือดเหลืองอะทุกคน ไม่มาถึงไดโนเสาร์แล้วมาถึงเราแหละ เอ้ยล้มเอ้าอย่างเงี้ยชิวเลยดิ ล้มนะทุกคน โอ๊ย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ ทุกคนใกล้ตายแล้วนะคะใกล้ตายแล้ว เหมือนเราเนี่ยใกล้ตายแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้โยนไอ้ระเบิดฮิวเลือดใช่ปะ เดี๋ยวโยนเดี๋ยวตาต่อไปยังไม่โยนดีกว่า ยังไม่ได้ใช้ เนี่ยคนเลือดแดงแล้วนะเหลือขีดเดียว ถ้ามันมีร่างสองนี่โกรธนะ โอเคนะทุกคน เสร็จแล้วอันนี้บอลแล้วใช่ปะ โอเคก็เอากลับไปจุดเดิม กลับไปจุดเดิมเหรอ นี่ถึงคนแรก โอเคทุกคนปักธง อ๋อทำไมไม่ได้ปักอ่ะ ทำไมไม่ได้ปัก เอาไปยืนตัวนี้ก็ได้มาทำปกคลิปนะทุกคนครับจะทำ โอ้โห มายืนบังอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่นะฮะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลยนะฮะเป็นด่านอาราไดใช่ปะ นะทุกคนน่าจะเป็นหนอนไทไฟนะฮะเมื่อกี้เราไปสู้กับ ไดโนเสาร์มาใช่ไหม ตอนนี้จะเป็นหนอนไทไฟนะครับก็มารับ quest กันเลย Free the อาราได ปลดปล่อยดินแดนอาราได ใช่ปะ น่าจะ ใช่มั้งนะ ก็ทำแปลไม่ถูกก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะ แล้วติดอะไรเนี่ยปีนอากาศได้เฉยเลย โอเค โอเคนะทุกคน เป็นทะเลทรายนะฮะ เมื่อกี้ไปดวงจันทร์มาใช่ไหมรอบนี้น่าจะดาวพุธหรือเปล่านะฮะ เนี่ยทุกคน เอ้ยแบบ อันนี้บอสหรือเปล่าทุกคนแบบฆ่าทีเดียวจบเลยหรือเปล่า ทำไมมันเลือดเยอะจังอะ จะบอกนะบอสตัวใหญ่กว่านี้อีกอะ ถ้าใช่นี่คือยากเลยนะฮะ โอ้ มีอยู่ท่าเดียวหรือเปล่าตัวนี้ หรือว่าเอ้ยไม่ได้สองท่าเอ้า เรื่องนั้นเมื่อกี้ผมลอง เมื่อกี้ผมไปเผลอไปกดเปิดอันนั้นนะขึ้นมาแล้วคนเหลือสองคนแล้ว เฮ้ยอันนี้ skill อะไรเนี่ย อ๋อ ชิลนะทุกคน ยิงมาทีละก้อนอย่างนี้ก็ชิลเลยดิ เอ้าค้างโอเค คน โอ๊ย เอาแล้วมีหมอกพิษด้วยนะฮะที่ยิงมาเมื่อกี้ ถ้าเพื่อนออกก็คือ จบไปฮะ จบเลย เล่นตั้งนานเลือดเพิ่งเหลือง จะบ้าตาย โอ้ยโอ้ยนี่ skill อะไรอ่ะ เป็นพิษแบบ AOE เลยนะฮะ ไม่ได้แล้ว แค่ตัวนี้ก็โหดเกือบจะตายแล้วทุกคนบอสจะโหดขนาดไหนเนี่ย เล่นโฟโดไม่ได้ เอ้ยไม่ <laughs> โฟโด โฟโล่นะฮะทุกคน น่าจะไม่ผ่านนะถ้าเล่นโฟโล่เนี่ย โอ๊ย หลบได้ มาคน เพื่อนโยนฮิวเหรอ ฮะ นี่ระเบิดไปกิน เลือดแดงนะทุกคนเหลือขีดเดียวนะ เอามาอย่างนี้ก็ จบไหม เรียบร้อยนะทุกคน ตายแล้วนะ แต่ก็ ยังไม่จบ โอ้ย เฮ้ยเป็นไงทำไมลูกศรมันดูเยอะๆแปลกๆหรือว่ามันมี3ที่เหรอต้องกระจายไปเหรอ แล้วเรามา2คนจะไหวไหมเนี่ย ฮะเรามา2คนจะไหวไหมเนี่ย ทุกคน ก็ ตรงนี้นะฮะมันเป็นแท่นให้ไปยึดเหรอ ยึดนานไหมเนี่ย ดูสิท่าน่าจะนานนะฮะ เพราะทำไมไม่ขึ้นเลยอะ ไม่ขึ้นเลยอ๋อ เนี่ยขึ้นละ คือมันจะเป็นวงสีฟ้าทุกคนให้เราไปอยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นนะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกับเพื่อนดีกว่า อยู่กับเพื่อนนะ ตายก็คือถ้าเพื่อนไม่มีไอ อันนี้นี่ก็คือจบไปนะแต่ต้องมีอยู่แล้วทุกคนอะ แต่มัน damage ศูนย์ไงบางคนไปดูแต่ damage ไงเพราะมันมีเขียน heal อะไรด้วยเดี๋ยวกดเข้าไปสรุปไม่เห็น damage เอาออกเลยเรียบร้อย นะฮะ แล้วเมื่อกี้มา3ตัวติด โอ๊ยโอ๊ย เล่นหลังไงตัวนี้ย่องเบาอะ เรียบร้อยล่วง โอ้โดนอีกแล้ว จะตายอยู่แล้วก็ยังยิงมาอีก ไหนช่วยเพื่อน สรุปยิงไปโดนเพื่อนเองอะ ไอ้นี่ก็ยิงผิดมาไม่หยุดเลยนะ โอ้ย นี่นะทุกคน โอ้ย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  เอาตาย เพื่อนมีที่ฮิวไหมเนี่ย เฮ้ย ดูจากท่าน่าจะไม่มีนะทุกคน โอ้โห หรือถ้ามีก็น่าจะไม่รอดนะฮะ เลือดขีดแดงขนาดนั้น เดี๋ยวผมออกเกมไปดีกว่า น่าจะไม่รอดนะ ทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มตาใหม่นะฮะ ไม่เป็นไร แป๊บเดียวนะฮะ โอเค เฮ้ยทุกคนก็ตอนนี้เหลืออันเดียวนะฮะ รอบนี้มา3คนนะฮะ เพื่อนเลือดเพื่อนแดงนะเนี่ย ที่ฮิวแล้วก็หมดแล้วนะทุกคน เราจะฮิวเพื่อนยังไงเนี่ย นี่นะทุกคน ยึดครบหมดแล้วนะทุกคน mission complete นะ จบแล้วใช่ไหม ทำไมมอนยังไม่ตาย นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมว่าเหมือนอันเมื่อกี้เนี่ยเลย แบบพอไปตัวสุดท้ายปุ๊บไปยึดปุ๊บ เรียบร้อยบอสมานะ อันนี้จะเป็นปักธงนะ แล้วเดี๋ยวบอสน่าจะมา เมื่อกี้ก็ปักธงนะทุกคนแล้วบอสมานะ เราจะปักใช่ไหมอาชาร่าใจบอสโผล่มาเลยนะฮะ เนี่ยจริงด้วยแฟกนะฮะธงมาแล้ว บอสมาแล้ว ยังไม่ทันได้ปักเลย ทุกคน โอ้ยโอ้ย บาเลียเล็กออกมาข้างนอกได้ไหมเนี่ย หรือว่าตัวนี้ออกไม่ได้หรือเปล่า แต่พลิกผ่านได้ ดูเหมือนจะผ่านได้นะทุกคน นี่ทุกคนผ่านได้นะบาเลียไว้ทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ละฟุ้งยิงจากด้านบน นะ เนี่ย ต้องกระบองเพชรอีก แล้วเพื่อนวิ่งเข้าไปอย่างนั้น ไม่โดนพิษเหรอ เลือดเหลืองอะ เอ้ยตรงนั้นทุกคนผม เห็นเมื่อกี้ผมไปดูด้านซ้ายมา เหมือนมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกันกับก่อนหน้านี้ผมนึกว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่ตายแล้วมาใหม่นะ ก่อนหน้านี้เป็น Sandworm ปกตินะทุกคนอันนี้มันเป็น Mega Sandworm นะฮะน่าจะตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า ถ้าเลือดเยอะกว่ามั้งนะฮะ Mega Sandworm อ๋อทะเลทรายจริงไหมเนี่ยตัวอย่างใหญ่ ดีนะเพื่อนหลบได้เมื่อกี้ยังไม่น่ารอดอะ เลือดเหลืองขนาดนั้นอะ เอ๊ะไม่ใช่ดิ มันเลือดบอสนี่หว่าไม่ใช่เลือดเพื่อนเพื่อนเลือดเขียวเลย เติมเลือดก่อน มันเนี่ยกระโดดไปนู่นนะฮะ โอเคเลือดแดงนะทุกคน ไม่ดียังส้มอยู่ นะฮะแต่เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ ยิงเข้าไปที่ปากกันนะทุกคน มันขึ้นสีแดงคือน่าจะเป็นแบบ headshot นะฮะเรียบร้อย mission complete ไปปักธง ไป แล้วก็ไม่ได้เป็นคนปักแล้วนะ เพื่อนอะไรอ่ะกด E อ๋อจับมือ โอเคฮะ นี่ โอเคนะฮะ ก็จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับสองด่านนี้นะ ก็น่าจะมีอัปเดตมาเพิ่มอีกนะทุกคนไอตรงด้านล่างนะฮะน่าจะมีเป็นอัปเดตด่านอื่นๆเพิ่มเข้ามานะฮะ คงไม่มีแค่สองด่านหรอกนะ โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้พอเราผ่านแล้วใช่ไหม พอเราไปกดนะฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะ ทุกคนเป็น Free the Dark Empire นะฮะ น่าจะเป็น ด่านด้านหลังเนี้ยที่มันเป็น รูปหัวกะโหลกเนี่ยน่าจะเป็นโหมด Nightmare นะฮะ ทุกคน โอเค ก็สำหรับใครที่อยากลองไปเล่นนะคะก็สามารถ search ได้ใน Roblox ตามชื่อคลิปนี้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงหมดเวลาลงแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ